สงสัยจะเข้าไปหัวลำโพงนะ สถานีกลางบางซื่อ ครับพามาเดินดูบรรยากาศสถานีกลางบางซื่อนะครับนี่ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับ ขับรถวนดูแล้วก็เอารถมาจอดไว้ ช่วงวันหยุดปีใหม่นะครับวันนี้วันที่31 ธันวาคมนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นชุมทางบางซื่อนะครับที่ได้ยินเสียงเขาประกาศอยู่ อันนี้จะเป็นป้ายของสถานีกลาง บางซื่อนะครับบางซื่อแกรนด์สเตชันครับ ตรงนี้ก็จะมีรถไฟมี เส้นทางรถไฟฟ้า ใต้ดินด้วยนะครับเดินเชื่อมถึงกันนะครับนี่ เดินลงไปตรงนี้เขาก็จะมี เชื่อมไปถึงสถานีใต้ดินของบางซื่อนะครับที่อยู่ทางนู้น ทางนี้จะเป็นฝั่งของชุมทางบางซื่อนะครับ นี่ พาเดินดูบรรยากาศด้านหลังนะครับชุมทางบางซื่อกับสถานีกลางบางซื่อนะครับ ชุมทางบางซื่อนี่เขาก็ยังไม่ได้ยกเลิกนะ ก็ยังมีรถไฟทางไกลวิ่งอยู่นะครับแล้วก็ คนที่มาจากหัวลำโพงก็มาต่อกันที่ สถานีกลางก็ได้นะครับมาต่อรถไฟฟ้ารถอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับนี่คือด้านหลังของ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็มีคนเข้ามานั่งเล่นนั่งรอ รถรอนอนรอก็มีนะครับ วันนี้วันที่31 ธันวาคมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมาเดินดูเดินเล่นครับเดินรีวิวให้ดู จุดนะ อันนี้จะเป็นทางเข้าออกไปฉีดวัคซีนนะครับ ทางนี้นะ โอ้แอร์เย็นเลย นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับ ก็ยังให้มาฉีดวัคซีนกันอยู่นะ ยังไม่ได้เอาป้ายออกนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของสถานีกลาง วันนี้แดดแรงจริงๆนะครับ ไม่มีเมฆเลย บรรยากาศสถานีกลางบางซื่อนะครับรถเมล์สาย517นะกอนะครับ วันนี้พามาเดินดูกันนะครับ สร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับสถานีกลางบางซื่อ มีรถเมล์สาย67กำลังวิ่งมานะครับ วิ่งเข้าอู่นะ ครับนี่คือบรรยากาศของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ช่อง Bao rin พามาเดินเที่ยวนะครับ ในวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ